อันนี้เราจะเลิดไม้หมายเป็น หมายใกล้คลองครับท่านผู้ชม นี่มันจะเป็นคลองผ่านน้ำมัน พอเวลาน้ำลดมันก็จะเป็น แอ่งกระทะอยู่ มีสายไฟด้วย โอ้ย เม็ดขึ้นเต็มนะครับ เหมือนปลาหน้าดินจะเยอะนี่
หมอรถยนต์หมอรถยนต์เจ้ามีวะ เอาไปตั้งไว้ทางก็ ไปไปนั่งคุยพี่ต้อม
ฮะ
เพื่อนมึงมาฟังเดี๋ยวดังโอ้ได้ไงเนี่ย ตัวนี้ใช่ตัวนี้ เสียงดังทั้งหนึ่งละ
มี มีตัวเดียวหรอกว่า
โอ้ว่ะป่าใหญ่นี่ว่ะ เสียงงับดังโอ้แล้วละ
เอ้ยแต่ว่ามีสายไฟตีทีจังนี่จัง
เอาไม้ค้ำขึ้นมาได้เลยครับ
คำเขาไม่ได้อะตีรอดไม่ได้
เอาไม้ค้ำขึ้นไป
รอดไม่ได้อะ
หึอ้าว เวน
ที่สายไฟเนี่ย
มันจะคุยโอ้โอ้ไปแล้ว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 ดู
คนหนึ่งมีคนหนึ่ง
ดูดูดู
แล้ว
เออตัวเล็กกันมั้งเนี่ย ตัวไม่ใหญ่หรอกเนี่ย
วัด
โอ้ย
โอ้ขาด
โอ้อัด
ฮูโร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 
โอ้มันหน่อยวะ
มันน้อย
มาก็
เนี่ย
โหลกว่าเหรอก็ส่งโหลปลาตัวนี้เหรอ
อุ้ยมันหน่อยอ๋อ
คาดดิ
ขาดขาด
โอ้โหกูว่ามันทำไมดังทำมันโว้ยว่าสิ่งดอกโค้นี่มันคนทำนี่ไหม
ขาดนะท่านผู้ชม
มึงจะให้แน่เห็นแต่ถ้ามันผมมันตกให้หน่อยสไลด์นี่ อ๋อหนอนนี่นะ
ว้า
อ๋อหลงนี่ตกไปเหอะแห้ง
กระตุกปึ๊ดทีเดียวเลยครับ
ได้หลายก็ ตัวใหญ่ก็มาแบ่งกันมาเลย
ใส่น่าจะกินเข้าลึกตัวใหญ่น่าตัวใหญ่มาก
อายุตรงคนคนปะคุณนะตั้งคุณนะ
เขาบอกเอาปลาเขาผสมไทยมันไม่ใช้ เนี่ย
เดี๋ยวใหม่ครับเอาใหม่
เอาปลา
ผู้ชม สภาพสองวันก่อน พายุเข้า ต้นไม้ น้ำแห้งมากเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ วันนี้ผมออกไม้มาแต่เช้าเลย ซื้อน้ำเต้าหู้มากิน กับปลาต้องโก ได้ไหมครับ อันนี้เราพบร่องรอยของ สัตว์ใหญ่ครับ ผู้ชม ไม่ต้องถามครับ ไม่น่ารอดครับ ดูจากปากมาแล้ว นี่ครับเป็นรอยฟันเลย มันช่างดุร้ายมาก ถอยหลังครับ มันมีตัวอยู่ เราไปอยู่ใกล้มันเกินไม่ได้ มันจะตื่นเบ็ดนะครับ อยู่ครับคุณผู้ชมอยู่ครับ งับลูกปลาเมื่อกี้ เป็นอะไรเอ่ย ช่อนหรือชะโด ช่อนครับ ปลามันก็ห้าว อย่าผิวน้ำครับตอนนี้ช่วงนี้กำลังดี น่าจะมีอีกตัวครับ เดี๋ยวลองดู มีไม่มีเราก็ไม่รู้ แต่เราคิดว่ามันไม่มีตัวเดียวแน่นอน ย้ำครับ เราต้องย้ำ ลองซ้ำดูก่อนครับ ไม่รู้ยังเหลือตัวอยู่เปล่า น่าจะยังมี ติดครับท่านผู้ชมติดติดครับ <laughs> มองไม่เห็นเหยื่อพอดี ผมเฟี้ยงไปตรงนั้น <laughs> มันบังฝั่งตรงข้ามพอดี ไม่เห็น เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชมทีนี้ก็จบไปแล้ว วันนี้มาตกปลาที่หมาย เป็นอ่างเก็บน้ำครับ เช้านี้ได้สองตัว ก็ มาแต่เช้าแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สามโมงแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ช่วงนี้ออกหมายก็ ระวังฟ้าฝนด้วยครับ ช่วงนี้พายุเข้า ลมก็แรงมากตามต้นไม้ตามข้างทางก็ ต้นไม้ ลมทับเต็มเลย โอเคครับนี้ลาไปก่อนเจอกันทริปหน้า